I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเนยอยู่ที่เดอะวิวกิวม่วงค่ะ แล้วก็ตอนนี้คือฝนแบบว่ากำลังเทลงมาอีกแล้วนะคะ คือที่นี่นะคะเขาก็จะมีเหมือนแบ่งเป็นโซนเนาะโซนนี้ก็จะเป็นโซนร้านกับโซนอาหารนะคะ แล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นโซนแบบเป็นโซนคาเฟ่นะทุกคนเอาไว้แบบกินกาแฟอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูนะคะ ไม่แน่ใจว่าคนเยอะไหมแต่ตอนนี้คือฝนแบบเริ่มมาแล้วนะคะ แล้วเราก็เห็นวิวเมื่อกี้ในเห็นวิวจากตรงห้องน้ำชายอ่ะทุกคน คือสวยมาก แล้วเราเข้าไปข้างในเนาะเราไม่ควรจะไปถ่ายข้างในตรงห้องน้ำชายนะทุกคน นี่แบบนี้นะคะ ก็คือจะนั่งแบบ นั่งแบบชิลแบบเหนือๆมากเลย มีที่แบบให้ถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ ต่างๆใดๆ เดี๋ยวเราไปสั่งเครื่องดื่ม
So blind. I've been searching for this all my life. You're just my
แล้วก็มุมนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบ ขายของผลิตภัณฑ์โอท็อปนะคะ ก็คือใครที่แวะมาก็สามารถซื้อของ souvenir ต่างๆนะคะ ไปฝากได้แล้วก็อุดหนุนนะคะภูมิปัญญาชาวบ้านด้วย
Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? You're all I need.
ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เครื่องดื่มแล้วนะคะ แล้วก็เมนูนี้น่ารักมาก คือเป็นแบบลาเต้ร้อนนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับชาร้อนนะคะ แล้วก็มีขนมปังเนาะ เป็นแบบเหมือนแครกเกอร์นะคะ เป็นบิสกิตนะคะ แล้วก็มีแบบ decorate ด้วยแบบต้นไม้น่ารักน่ารักนะ เป็นใบไม้น่ารักน่ารัก cute มากนะคะ ส่วนอีกเมนูหนึ่งก็คือจะเป็นนี่ค่ะ ชา
อืม
อะไรนะ น้ำผึ้งมะนาว
ผึ้งมะนาว
โซดานะคะ
นี่เดอะวิวกิวม่วงจิบกาแฟแลดอยภูคา
อันนี้คือแลดอยภูคานะคะทุกคน ทุกคนคือมันฟินมากค่ะ เพราะว่าอากาศมันดีมากเนาะ
อากาศดี
คือมันไม่ร้อนอะแล้วฝนมันก็ตกนิดๆ แล้วมันก็ตกนิดๆจริงๆ คือตกแป๊บนึงแล้วก็หยุด
ตกอิ่ม
ตกแบบกระจุกกระจิกมากนะคะ แล้วก็ที่นี่คือมีมุมถ่ายรูปแบบเยอะมาก แล้วก็ กาแฟนะคะ ก็หลักร้อยเนาะส่วนวิวนี่คือแบบ คือความสวยมันแบบนับเป็นเทียบเป็นราคาไม่ได้นะทุกคนคือแบบธรรมชาติสร้างมาคือสวยมากนะคะ แล้วก็ คือที่นี่ถือว่าคือเขาเรียกว่าไงนะคือจริงๆแล้วร้านเนี้ยมันเหมือนเป็นทางผ่านที่เราจะต้องไปทางบ่อเกลือเนาะ แล้วก็เหมือนใน map มันก็จะ recommend เนาะว่าแบบมาที่นี่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองชิมเครื่องดื่มนะคะ เมนูเครื่องดื่มของเรานะคะ ก็คือเป็น โอ้ยเปรี้ยวมาก
ตื่นเลยไหม
เปรี้ยวแล้วก็ซ่ามากเลยค่ะ แล้วก็แบบ มีมุมหวานๆแบบหวานน้ำผึ้งนะ ไม่ต้องตกใจนะทุกคนกินอีกแล้ว
ทริปนี้เราเรียกตัวเองว่าเป็นทริปกิน
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำทริปกินนะทุกคนเหมือนจะทำทริปมาแบบไปพักผ่อนเนาะแต่ดูจากตารางแผนที่วางกันมาแล้วอะ อย่าเรียกว่าพักผ่อนเรียกว่ามาเที่ยวแบบจริงจังเนาะก็คือมาเที่ยวจริงจัง แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมาที่นี่แบบตอนแรกนึกว่า5วันมันอาจจะน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราลองจัดตารางดูว่าเราจะเที่ยวที่ไหนแล้วก็คำนวณความเป็นไปได้ที่มันจะเป็นไปได้แบบไม่ใช่แบบ เช็คอินแล้วก็ไปเช็คอินแล้วก็ไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบว่าแบบใช้เวลาในการแบบ spend time ในแต่ละที่อะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะเดี๋ยวเราจะลองดูว่าแผนที่เราวางไว้นะคะที่เราเตรียมไว้อะมันจะโอเคไหมเนาะเดี๋ยวเนยจะแนะนำไปด้วยนะจากประสบการณ์ที่เราไปกันมานะคะก็ สำหรับใครที่แบบ แวะมาที่น่านเนาะแล้วก็ มาทางบ่อเกลือใช่ไหมพี่จอย
ใช่ค่ะ อันนี้เรามาเส้นถนนสันติสุขค่ะ จากตัวเมืองเราเลี้ยวเข้าเส้นถนนสันติสุขแล้วก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ ก็จะมาผ่านตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกเป็นเหมือนแบบอำเภอกิ่วม่วง
กิ่วม่วงเพราะฉะนั้นร้านที่เนี่ยมันจะมีคำว่ากิ่วม่วงเยอะมาก คือระหว่างทางมันก็จะมีแบบอะไรกิ่วม่วงไม่รู้เยอะจริง <laughs> แล้วก็เพราะว่าเราอยู่อะไรเราอยู่กิ่วอะไรเราอยู่กิ่วม่วง นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะใช้เวลาที่นี่ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะเพราะว่า
จะได้ไปถึงโรงแรมไม่ดึกมาก
เรากลัวว่าแบบไปถึงโรงแรมเดี๋ยวเราหาอะไรไม่เจอนะเพราะว่ามันแบบน่าจะทางเราก็ไม่ค่อยคุ้นเนาะแล้วก็แบบ เดี๋ยวเราจะลองไปดู survey นะคะที่พักนะ ดูวิวดีกว่าวิวสวย
I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was the first time, do Remember, can I take you there? You're all I need.